สวัสดีครับพี่น้อง ตาหน่อยพามาชม สวนที่ตาหน่อยปลูกไว้ ตาหน่อยปลูกบักหุ่งครับผม ปลูกบักหุ่ง บ่ได้เอากล้าบ่ได้เอาเบี้ยมาแต่ไสครับผม เบี้ยที่เจ้าของเพาะเองนี่ล่ะ ที่เจ้าของซื้อ แพรวาซื้อมากินแล้วตาหน่อยเอามาเบี้ย เอ่อ เอามาเพาะไว้ มันก็เลยแตก ตาหน่อยก็เลยจิ้มมาปลูกครับผม ปลูกไว้หน้าบ้านครับผม ต้นมะเขียบก็เจ้าของซื้อมากินอีกนั่นล่ะ แล้วก็เอาเบี้ยเฮ็ดเบี้ยไว้แล้วก็จิ้มมาปลูกครับผม บ่รู้ว่ามันสิติดหรือเปล่า ต้นมะกอก รดน้ำ รดน้ำเช้าแลงครับผม แต่ว่ามันพันธุ์ เราซื้อมากินเราก็ว่าแซ่บเนาะ เราก็เลยเพาะมึงมันขึ้น เราก็เอามาปลูกครับผม ต้นมะเขียบตัวนั้นจิ้มมา <laughs> กำลังสิติดครับผม ใบมันก็เหี่ยวแหน่จักหน่อย นี่ปลูกบักกอ บรรยากาศ ปลูกลางเทื่อก็ติดลางเทื่อก็บ่ติดพี่น้อง แต่ว่าดอกไม้ป่าจั่งซี้ตาหน่อยมักครับผม หาเก็บข้างทางแหม เบิ่งแล้วมันสีสันงามแหม ตาหน่อยก็เอามา มาปลูก ธรรมดามันเกิดนำข้างทางเนาะ มันสีสันแปลกตาดีแหม เขาเอิ้นว่าต้นหยังบุ แต่ว่าอันนี้ตาหน่อยซื้อมาครับผม ต้นไทรเกาหลี ซื้อมาแต่พร้อมเฮ็ดเรือนพู้นล่ะ มันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่ อันนี้ไว้ให้มันเป็น ให้มันมีดอกไม้สีเขียวอยู่นำบ้าน นี่เห็นบ่ มันเป็นพุ่มขึ้น เราก็ปักไว้ ปักไว้ พอมันขึ้นมันก็จะเป็นพุ่มจั่งซี้ งามดีครับผม ลางคนเขาเจ้าก็ว่าบ่งาม แต่ว่าตาหน่อยเหลียวมา เหลียว เหลียวเห็นแล้วมันสะดุดตาตาหน่อยนะ ตาหน่อยก็เลยเอามาเสียบ มันเกิดนำข้างทางครับผม ไอ้ไอ้ไปกินใบอะไร ไข่ตุ๋น ไปกินใบอะไรลูก นี่คุณนายตื่นสาย ตาหน่อยเก่ามาก งามครับตาหน่อยเลาะออก ไปก่อนโอ้ยพ่อถ่ายคลิปก่อนนี่นะ นี่ ตาหน่อยก็เอา มา ขยายไข่ตุไข่ต้ม ไข่ต้มถอยถอย นี่ตาหน่อยเอามาขยายครับผม มาขยาย มาขยายคนละ คนละสายพันธุ์อันนั้น อันนี้สีสีแดงครับผมอันนี้สีแดงฟังนี่อันนั้นสีสีเอ่อ เพื่อนสีอย่างวะ เอ้ยแพ่ว่าเอิ้นสีอย่างนี่สีนี่ เฮ้ยเอ้ย นี่นะสีสีออกสีนะแต่ว่าแตกออกนี่งามครับผมตอนมันบานนี่งามครับ นี่แต่หน่อยก็เลยเอามาสลับกันให้มัน ให้มันขึ้นงามๆก่อน ครับ อืม บ้านๆที บางคนเขาก็บ่เห็นค่าเนาะแต่ว่าถ้ามาปลูกในที่ที่เหมาะสมที่ที่ อันนั้นมันก็ ขึ้นงามเดะลางคนอาจว่าเป็น เอ่อวัชพืชที่ไร้ค่าไร้หยัง แต่หน่อยกลับมึงว่า เอ้อถ้าเราเอาไปปลูกจั่งซี้มันก็ สิขึ้นงามเดะล่ะว่านะแต่หน่อยก็เลยเอามาลองเบิ่งอะนะ เอามาบ่จักกิ่งครับผมมาปักแล้ว มาปักแล้วก็ขึ้นงามเป็นช่องาม <laughs> อันพุ่นเสียบลง แต่ว่าแต่ว่าลูกมันค่าเดียวนี้มันแตกออกพี่น้อง แตกออกนี่เห็นป่ะ นี่ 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 อืมพอมันออกดอกแล้วตัวไหนมาปลูกหน้าแล้งครับผมเพราะมันถือฝนแล้วมันก็งาม มันมันสิบ่ออกดอกมันสิออกดอกคือยังดอกหญ้านี่ล่ะ ดอกจังซี่ไหมพี่น้องออก เป็นขาวๆ บางสิ่งที่ดูไร้ค่าแต่ถ้าเราเอามา ให้มัน อยู่ในที่ที่เห็นค่ามัน มันก็จะสวยงามเนาะ หยอกกันครับผมไข่ต้มไข่ตุ๋น มึง อันนี้ตาหน่อยก็ทดลองครับผม หากระเป๋าเก่า หากระเป๋าเก่ามา ใส่คุณนายตื่นสาย เอาดินใส่ครับผม แต่ว่าอันนี้มันน้อยโพดมั้ง <laughs> ลองมึง กระเป๋าที่เฮาบ่ใช้แล้ว เฮาก็ นำเอาดินใส่แล้วก็เอาคุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายมันคราวเดียวมันก็ มันติดติดง่ายแหม ตาหน่อยก็ลองมึง ถ้า ถ้ามัน ถ้ามัน ได้ผลก็จั่งสิไปหาขอกระเป๋าห้าง กระเป๋าที่ซิปแตกซิปหยังเขาเจ้ามาใส่ดินมาห้อย ห้อยนำ รั้วนำนี่ให้มันเป็นร่มรื่นแหม อันนี้ทดลองมึงซื่อ เนาะ อยู่บ้าน บ้านสวน บ้านทุ่งนา เงียบสงบดีครับผม แต่ว่าบางทีก็ ย้านขโมยขโจร ยามเรา ไปขายของขายของจั่งซี้ยามเราไป ธุระก็ต้อง ระมัดระวังดีๆเนาะ วันนี้มาพามาชม สวนดอกไม้ ไอ้ลูกชายทั้งสองมันก็วิ่งดีจังเลย วิ่งอ้อมบ้านเลยเนี่ย มันหลบกันอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งมันอยู่นู่น หาสำรวจ อย่าไปนั่นเด้อ นี่ ไข่ต้ม จะทำอะไร อืม The Mat The Mat อืม ปลูกไปจั่งซั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวรอว่า มันขึ้น มันใหญ่ มันติดแล้ว มันออกดอก มันจั่งสิงามครับผม ถ้าเราเบิ่งจั่งซี้มันบ่ทันงามครับ แต่ว่าถ้ามันออกดอกออกนั่นให้มันบานยามมื้อเช้าแล้วมันสิงาม แต่ว่าตาหน่อยสิไปหาสีแดงที่เป็น พุ่มๆอันนั้นมาขยายพันธุ์อยู่ ตาหน่อยมักคุณนายตื่นสายเด้อ เวลามันบานแล้วมันงามครับผม ไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ